สวัสดีค่ะ ดิฉันกิฟฟี่ค่ะ วันนี้ดิฉันขอเป็นตัวแทนพาทุกท่าน ไปทำความรู้จักกับบ้านสีฟ้าของเราให้มากยิ่งขึ้นค่ะ บริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด ก่อตั้งมาเกือบ 20 ปีแล้ว เราจำหน่ายผลิตภัณฑ์มากกว่า 2,000 รายการ ทั้งผลิตภัณฑ์นำกระแส ผลิตภัณฑ์ในกระแสนิยม ผลิตภัณฑ์ในชีวิตประจำวัน และผลิตภัณฑ์เฉพาะกลุ่ม ที่มีคุณสมบัติโดดเด่น เราค้นคว้าวิจัยผลิตภัณฑ์ เพื่อให้เหมาะสมกับคนเอเชียโดยเฉพาะ ขณะเดียวกันก็พัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อส่งออกจำหน่ายใน 40 ประเทศทั่วโลกอีกด้วย ผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนมีคุณภาพสูง เพราะเราคัดเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุด จากทั่วทุกมุมโลก และนำมาผลิตในโรงงานของเราเองทำให้สามารถควบคุมกระบวนการผลิตให้มีมาตรฐาน และควบคุมต้นทุน ไม่ให้สูงเกินไป ดังนั้น นอกจากคุณภาพดีแล้ว ผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนจึงมีราคาที่ไม่สูงค่ะ กิฟฟารีนมียอดรวมผลประกอบการจนถึงปัจจุบันอยู่ที่
63,000 ล้านบาท
ซึ่งเราได้มอบเงินปันผลกลับคืนสู่นักธุรกิจกว่า
29,000 ล้านบาท
หรือประมาณ 47% นับว่าสูงมากเลยนะคะ ท่านสามารถสมัครเป็น member กับเราในอัตรา 180 บาท ทันทีที่สมัครท่านจะเป็นเสมือนเจ้าของกิฟฟารีนร่วมกันกับเรา โดยท่านจะเป็นเสมือนเจ้าของบริษัทลูก ที่อยู่ภายใต้การดูแลจากบริษัทแม่ เมื่อเป็น member กิฟฟารีนแล้ว ท่านสามารถเลือกได้ว่าท่านจะเป็นเจ้าของกิฟฟารีนในรูปแบบผู้บริโภค หรือในรูปแบบนักธุรกิจสำหรับท่านที่เลือกเป็นเจ้าของกิฟฟารีนในรูปแบบผู้บริโภค ท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์มากมาย ดังนี้ค่ะ ท่านสามารถซื้อสินค้าส่วนใหญ่ในราคาลด 25% หากท่านชื่นชอบสินค้าที่มีคุณภาพของเรา ท่านสามารถชวนเพื่อนๆมาสมัครเป็น member ต่อจากท่าน โดยเราจะเรียกท่านว่า upline หรือผู้แนะนำ และเรียกเครือข่ายของท่านว่า downline สายสัมพันธ์ระหว่างท่านกับเครือข่ายของท่าน เรียกว่าลิขสิทธิ์เครือข่ายค่ะ ลิขสิทธิ์เครือข่ายเป็นจุดเด่นที่ทำให้กิฟฟารีนแตกต่างจากบริษัทขายตรง บริษัทอื่นๆในโลก เพราะท่านสมัครเพียงครั้งเดียว 180 บาท แต่ท่านจะถือเป็น member กิฟฟารีนตลอดชีพ โดยไม่ต้องต่ออายุและไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มนอกจากนี้ เครือข่ายผู้ใช้สินค้าที่ท่านสร้างไว้ ก็จะคงอยู่กับท่านตลอดไป เราจะไม่ตัดใครออกจากสายงานของท่านเลย ไม่ว่าบุคคลนั้นจะซื้อสินค้าเพียงชิ้นเดียว นานๆซื้อครั้งหนึ่ง หรือซื้อเป็นประจำ ดังนั้นเครือข่ายก็จะมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีวันลดลงค่ะ ท้ายที่สุด เครือข่ายที่ท่านสร้างไว้ ยังถือเป็นมรดกที่สามารถส่งต่อแก่ลูกหลานได้อีกด้วย จะเห็นได้ว่าสมัครเป็น member เพียง 180 บาท ท่านก็จะได้รับสิทธิประโยชน์มากมาย แต่นอกจากจะเป็นเจ้าของกิฟฟารีนในรูปแบบผู้บริโภคแล้ว ท่านยังสามารถเป็นเจ้าของกิฟฟารีนในรูปแบบนักธุรกิจได้อีกด้วย แต่จะมีรายละเอียดอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ ในตอนที่แล้วเราได้อธิบายเกี่ยวกับการเป็นเจ้าของกิฟฟารีนชนิดผู้บริโภคไปแล้ว ในตอนนี้เรามาศึกษาการเป็นเจ้าของกิฟฟารีนชนิดนักธุรกิจกันค่ะ ธุรกิจกิฟฟารีนแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจากธุรกิจประเภทอื่นๆ เพราะที่นี่ท่านลงทุนน้อยและไม่มีความเสี่ยงใดๆ เพียงอาศัยความตั้งใจเพื่อเข้ามาศึกษาวิธีการทำธุรกิจ งานของท่านคือ การสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้ากิฟฟารีน โดยท่านเพียงเล่าเรื่องจริง และเรื่องดีๆเกี่ยวกับกิฟฟารีน ให้คนรอบข้างฟัง ให้เพื่อนๆของท่านเปลี่ยนที่ซื้อสินค้า จากห้างสรรพสินค้า หรือร้านสะดวกซื้อมาเป็นที่กิฟฟารีน เงินปันผลจากการแนะนำสินค้าก็จะไหลเวียนกลับคืน สู่ครอบครัวของท่านอย่างต่อเนื่อง ว่าแต่ท่านสงสัยไหมคะ ว่าเงินปันผลที่นักธุรกิจกิฟฟารีนได้รับนั้นมาจากไหน เราจะอธิบายให้ท่านฟัง ปัจจุบันนี้ช่องทางการขายสินค้าบนโลกนี้มีอยู่ 3 ช่องทางใหญ่ๆ 1. ช่องทางค้าปลีก Retail คือการขายในห้างสรรพสินค้า หรือตามร้านสะดวกซื้อ 2. ตลาดแบบตรง Direct Marketing คือการขายออนไลน์ ผ่านทางสื่ออินเทอร์เน็ต หรือโทรทัศน์ 3. ช่องทางขายตรง
Direct Sale.
ซึ่งกิฟฟารีนก็จัดอยู่ในประเภทนี้นั่นแหละค่ะ ช่องทางค้าปลีก หรือขายในห้างร้าน ถือเป็นช่องทางที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว สินค้าค้าปลีก หากขายอยู่ที่ราคา 100 บาท บริษัทมักมีต้นทุนเฉลี่ยจากการผลิตที่โรงงาน ประมาณ 38-40% จากนั้นก่อนนำสินค้าไปวางขาย บริษัทจะต้องเสียค่าโฆษณาประชาสัมพันธ์ ประมาณ 10-15% และต้องเสียเงินให้กับห้างสรรพสินค้า เพื่อนำสินค้าไปวางขายอีกประมาณ 30-35% และต้องเสียเงินค่าแรกเข้าและค่าทำการตลาดร่วมกับห้างอีก 5% รวมแล้วต้นทุนจากโรงงาน 40% และอีก 45% ที่เพิ่มขึ้นมา เรียกว่าค่าการตลาดในช่องทางค้าปลีกค่ะ มาที่กิฟฟารีนของเรากันบ้างดีกว่าค่ะ กิฟฟารีนเองก็มีต้นทุนจากโรงงานในระดับที่ใกล้เคียงกันคือ 38-40% ความพิเศษคือเรามีโรงงานเป็นของตัวเองไม่ต้องจ้างผู้อื่นผลิตทำให้สามารถควบคุมต้นทุนการผลิตได้ดีนอกจากนี้เรายังเลือกใช้วัตถุดิบคุณภาพสูงในการผลิตสินค้าทำให้มั่นใจได้ว่าสินค้ากิฟฟารีนมีราคาไม่แพงกว่าสินค้าที่มีวัตถุดิบและคุณภาพใกล้เคียงกัน และเนื่องจากเราไม่ได้วางจำหน่ายสินค้าในห้างสรรพสินค้าดังเช่นค้าปลีกแต่เลือกใช้วิธีการสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้าและจำหน่ายในศูนย์ธุรกิจของเราเองดังนั้นเราจึงไม่ต้องเสียค่าการตลาด 45% ให้กับห้างสรรพสินค้าโดยเรานำเงินส่วนนี้มาจัดแบ่ง และกลับมาปันผลคืนให้นักธุรกิจกิฟฟารีนตามตำแหน่งนั่นเองค่ะ สินค้ากิฟฟารีนราคาไม่แพงและคุณภาพดีเมื่อท่านใช้แล้วชื่นชอบ ท่านก็จะรู้สึกสบายใจในการนำไปเล่าต่อให้เพื่อนฟัง และหากท่านสร้างเครือข่ายอย่างถูกวิธีก็จะเสมือนกับท่านเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าซึ่งจะมีคนอยู่ในห้างของท่านตลอดไป ห้างสรรพสินค้ากิฟฟารีนของท่านมีสินค้าติดตลาดหลากหลายชนิดครอบคลุมความต้องการของผู้บริโภคทุกกลุ่มผู้บริโภคสามารถซื้อใช้และซื้อซ้ำอย่างมีความสุข ทันทีที่ท่านเริ่มสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้ากิฟฟารีนก็จะเสมือนกับท่านมีกระปุกออมสินตั้งอยู่ในบ้าน ทุกครั้งที่มีคนในเครือข่ายซื้อหรือใช้สินค้าเงินที่เราไม่ต้องเสียให้กับห้างร้านก็จะไหลกลับมาหาครอบครัวเราเป็นรายได้ที่สองที่มั่นคงตลอดไป แต่การจะประสบความสำเร็จกับธุรกิจกิฟฟารีนนั้น ท่านต้องมีคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งคือหัวใจของความเป็นเจ้าของท่านต้องระลึกไว้เสมอว่ากิฟฟารีนเป็นกิจการของท่านเองทำงานแบบเจ้าของแล้วท่านจะได้รับผลตอบแทนและประสบความสำเร็จแบบเจ้าของค่ะ